สวัสดีค่ะทุกๆคน เอ่อวันนี้แหม่มจะมา แนะนำให้ว่าถ้าเรามีเงินอยู่สัก สองพัน บาทค่ะ แล้วเรา จะมาลงทุน มาฝากในฟาร์ม OctaX Finance ได้ยังไงนะคะ ก็คือเริ่มแรกเนี่ยเดี๋ยวดูที่คำอธิบายด้านล่างนะคะแหม่มได้แปะลิงก์ต่างๆ วิธีการสมัครต่างๆแล้วเนี่ย เราโอนเงินใน Bitkub ยังไง แล้วมาแปลงเหรียญเข้า Binance ยังไง แล้วจาก Binance จะโอนเงินมาที่ MetaX ยังไง ตอนนี้คลิปนี้คือแหม่มโอน เอ ดี เอ อะค่ะ เข้ามาที่ MetaMask เรียบร้อยแล้ว สี่สิบสี่จุดเจ็ดสามห้า เอ ดี เอ เนาะ แล้วทีนี้แหม่มจะเอาเหรียญอันนี้ค่ะ มาทำการ มาเข้า OctaX Finance เพื่อมาจับคู่เหรียญกัน ลองมาดูวิธีการกันนะคะ เป็นแบบนี้แล้วเราเชื่อมต่อกันเรียบร้อยแล้วนะ ก่อนเริ่มแรกเราก็คือให้มาที่ Trade ค่ะ แล้วก็ไปที่ Exchange เนาะ Exchange ระบบก็จะเด้งมาที่หน้าของ Swap ค่ะ เอ่อ หน้าของ Pancake ค่ะ กด I understand แล้วก็ Continue นะคะ โปรดสังเกต นิดนึงค่ะว่าด้านบนของตรงเนี้ยค่ะ เราเป็นเชื่อมโยงกับกระเป๋า เอ่อ กระเป๋า MetaMask หรือยังเนาะ อันนี้เชื่อมโยงแล้ว ทีนี้แหม่มจะมา swap นะคะ ด้วยคู่เหรียญของ เอ ดี เอ กับ OctaX เดี๋ยวลองดูว่าถ้ากด Max อ๋อไม่ Max สิ มันจะมา swap ครึ่งหนึ่งก่อน เรามี สี่สิบสี่ เนาะ จะ swap สักครึ่งหนึ่ง สี่สิบสี่จุดเจ็ดสามห้า หารครึ่งก็สัก ยี่สิบสองจุด ตรงนี้เขียน ยี่สิบสองจุดสี่ ค่ะ มันจะได้ทั้งหมด หนึ่ง กว่าๆตรงนี้ หนึ่งจุดหนึ่งแปดสองแปดหก OctaX เรา swap ก่อนเพื่อที่เราจะเหลือ เอ ดี เอ เพื่อไป liquidity อีกนะคะ อันนี้ price อ่า มันกด เท่านี้นะ ได้ หนึ่งจุดหนึ่งแปด กด swap เลยนะคะ ก Confirm swap ค่ะ โอเค เขาก็จะเร่งเด้งมาที่หน้านี้กด confirm ค่ะ ทีนี้ close รอสักครู่นะคะ อ่า ทีนี้เรากลับมาดูที่ MetaMask ค่ะ แป๊บหนึ่ง อ่า เนี่ยเห็นไหมคะ OctaX กับ เอ ดี เรามี OctaX เพิ่มแล้วเมื่อกี้เป็นศูนย์ เอ ดี เอ มีกลายเป็น ยี่สิบสอง เนาะ หลังจากนั้นเรามา liquidity ค่ะ มาเข้า liquidity กด add liquidity นะคะ อันนี้กระเป๋าเรายังเป็นผูกอยู่เนาะ add liquidity อ่า ทีนี้แหม่มจับคู่เหรียญ เอ ดี เอ กับ OctaX ค่ะ เราลองกด Max ที่ เอ ดี เอ ดู OctaX เนี่ยค่ะ เอา เอ ดี เอ ฝาก เอ่อ มา liquidity ให้หมดเลย มันจะจาก ยี่สิบสองจุดสามสามห้า เนี่ย จะจับคู่กับ OctaX ได้ หนึ่งจุดหนึ่งหกเก้าเก้าห้า ซึ่งจำนวนนี้น้อยกว่า balance ที่เรามี อันนี้จับคู่ได้ค่ะ งั้นแหม่มก็กด อันนี้พอจับคู่เสร็จอะค่ะ liquidity เสร็จ เราจะเหลือ OctaX ตรงนี้เราสามารถไปทำ pool เพื่อสร้างรายได้จากจาก OctaX ตรงนี้ได้อีกเนาะ โอเคแหม่มกด supply นะคะ confirm supply ค่ะ แล้วก็มาที่ confirm ค่ะ close รอสัก